ฝนตกหนักนะครับรายเมื่อกี้โดน cancel ไปแล้วนะ รายที่2 cancel ไปนะครับสายพาร์ทไทม์เนี่ยวันนี้ออกมาตั้งแต่ประมาณ 5:30 นนะครับ ก็วันนี้วิ่งได้ทั้งหมดนะครับ ยอด9
Sorry ass DJ.
ครับทริปแรกนะครับ มาพร้อมกับสายฝนเลยนะครับ ฝนตกนะครับ แล้วตอนนี้เราได้ทริปก็คือ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับตรงอ่อนนุชนะครับ จนมาเกือบช่วงอ่อนนุชกลางๆแล้วนะครับ ช่วงประมาณซอยอ่อนนุช18 20อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้เรียกไปรับตรงสำนักเขตพระโขนงนะครับโครงการเดอะทรีนะ ก็ส่งไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ไปทางในเมืองแหละนะครับ แถวสาทรนะครับ344 บาทนะครับ แต่ฝนตกแล้วเดี๋ยวก็ไปดูว่า ตอนนี้ถ้าเป็นใช้ Google Map นะครับใช้ Google Map ไปรับลูกค้าเนี่ยมันบอก15 นาที3 กิโลนะเดี๋ยวลองดูกันว่ารับลูกค้าเสร็จรายนี้เสร็จเนี่ย ตอนนี้เวลา 17:48 นะครับ แบตเตอรี่ผม 84% นะ เดี๋ยวเราดูว่ารับลูกค้าเสร็จเนี่ยจะ ถึงส่งลูกค้าเสร็จเนี่ยประมาณกี่โมงนะครับ ไปนะครับ ฝนตกหนักนะครับรายเมื่อกี้โดน cancel ไปแล้วนะ มายังไม่พ้นไฟแดงแรกที่ผมติดอยู่เลยนะครับตอนอ่อนนุชนะครับ ก็พอดีมีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเรียกมาพอดีเลยนะครับ ก็ตรงอ่อนนุช79นะครับ ไปส่งแถวพระโขนงนะครับ190 กว่าบาทนะครับ เป็น Grab Car Premium เหมือนกันก็เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับผม รายที่2 cancel ไป รัวๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เจอรายที่3นะครับ ก็ได้ Grab Car Premium เหมือนกันนะครับ ไปรับที่ The Water Park นะครับพระราม 4นะ เดี๋ยวคอยดูขับไปก่อนว่าจะโดน cancel ไหมเพราะตอนนี้อ่อนนุชติดมากนะครับ ก็เที่ยวที่3นี้เมื่อกี้โดน cancel ไป2นะครับ รับอยู่ตรงเนี้ยตรงอ่อนนุชเนี่ยปากซอยอ่อนนุชเนี่ย นะครับ cancel ผมกันไปหมดเลยนะครับเนื่องจากฝนตกรถติดนะเราก็เข้าใจลูกค้านะครับ เพราะว่าเราเองก็ติดในซอยอ่อนนุชนะครับ ก็รายที่3นะครับ เรียกไปรับตรง Water Park พระราม 4นะครับ ก็ลูกค้าแชทมาแล้วว่าลูกค้าจะรอ นะลูกค้ารอเราก็ไปกันครับผมนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าไปแถว ทองหล่อ นะใกล้ๆนะครับโอ้โหแต่ราคาชาร์จขึ้นไปยับเลยนะครับ259 บาท แล้วก็เข้าโซนในด้วยนะครับ ได้เพชร12 ดวง ดูว่าคืนนี้จะได้อินไหมปกติผมไม่ค่อยได้อินหรอกนะครับ เพราะว่าผมวิ่งน้อยตอนกลางคืนนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันนะครับ จากระยะทางตอนนี้เหลืออีกประมาณ2 กิโล Google ไม่คำนวณ <laughs> Google ไม่คำนวณรถติดแล้วนะครับ ไม่แดงไม่แดงแล้วดำเลย ตอนนี้ก็ติดแค่แยกนู้นนะครับ หลุดแยกนู้นก็ไม่ติดแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าเราส่งลูกค้าเสร็จประมาณกี่โมงกันนะครับ ตอนนี้เวลา 17:56 นะครับ แบตเหลือ 84 เหมือนเดิมนะครับไปนะครับ ก็เราได้ทริปแรกแล้วนะครับ <laughs> จบไปแล้วนะ คือเข้ามาส่งในซอย 57 นะครับ ซึ่งก็ โอ้โห สุดเลย นะครับ ซอยตัน นะครับ เข้า 200 365 บาทนะครับ ลูกค้าจ่าย 400 แล้วก็ ไม่เอาเงินทอนนะครับ ก็ลูกค้าทิปมา 40 บาท เราได้เน็ตจริงๆ ได้เน็ตประมาณ 290 นะครับ แล้วก็มีงานซ้อนขึ้นมาเลยนะครับ ก็รับอยู่ตรงแถวแถวทองหล่อเหมือนกันนะครับ ก็ออกไปนิดเดียวนะครับ โรงแรมเอสคอร์ททองหล่อนะครับ แล้วก็ ปลายทางไม่แน่ใจน่าจะเข้าในเมืองนะครับ เห็นละปลายทางเข้าในเมืองนะครับ ก็คนนี้น่าจะเป็นชาวจีนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันนะครับ 300 กว่าบาทนะครับ น่าจะรีบอะคนจีนถามแชทถามเลยนะ <laughs> นานไหมกว่าจะถึง ไม่นานฉันอยู่ในซอย57เอง เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับลูกค้ากัน โรงแรม S2 ทองหล่อ ซอย57เนี่ยข้อเสียก็คือมันจะเป็น ทางแคบๆนะครับ แล้วก็ รถป้ายดำก็จอดเต็มเลยสองฝั่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโรงแรมมาริออตนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรับลูกค้าที่โรงแรม เอสคอร์ททองหล่อนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันคนจีน ไม่รู้ผมบอก 5 minutes อ่ะกูต้องถึงอ่ะ นะครับ มันอยู่ตรงนี้เอง เกิน5 นาทีก็เกินไปแล้ว ก็ติดแค่ตรงนี้นะครับ อยู่จะ cancel อีกก็ตามใจนะครับ แล้วก็เงินสดอีกแล้วนะครับ ปลายทางพารากอน จริงด้วยนะครับ ปลายทางเซ็นทรัลเวิลด์ กรุ๊ปเซ็นทรัลเวิลด์ เจอกันยาวๆ สุขุมวิทยาวๆ สุขุมวิทยาวๆนะ ไม่ต้องอะไรเลยวันศุกร์แห่งชาติ เนี่ยนะครับ โรงแรมอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ โรงแรมเอสคอร์ท โรงแรมติดถนนเลย เมื่อกี้ไม่รู้โดนกล้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มาก็คือผมกลับรถตรงแยกทองหล่อนะครับ แยกทองหล่อกลับรถไม่ได้นะครับ ถ้ามีกล้องก็เรียบร้อยจ้า เพราะว่าถ้าจะไปกลับรถซอย49ติดอีกยาวเลย ลักไก่กลับรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะ เนี่ยระยะทางนะครับ อีก กี่เมตรเนี่ยอีก70 เมตรเนี่ยถึงแล้วเนี่ย ติดอยู่เนี่ย นะครับ ขอไปรับลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้6:27นะครับ แบตเหลือ 82% แบตหายไปแค่ 2% เอง ก็เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะไปรับลูกค้าแล้วส่งลูกค้าเสร็จกี่โมง นะครับหายต้องออกพระราม 4อ่ะน่าจะไวกว่า ครับผมตอนนี้เราก็มาส่งลูกค้าที่สยามพารากอนเสร็จแล้วนะครับว้ายติดชิบหาย ติดแบบ ตะโกนนะครับตอนนี้ 19:28 นะครับก็แบตเหลือ 78% นะครับ ก่อนจะถึงเนี่ยตั้งแต่อยู่ ราชประสงค์แล้วนะครับก็มีเรียกอีก 91นะครับรับพารากอนนะครับแต่ว่ารับตรงทางออกสยามเคมปินสกี้นะครับก็ดีหน่อยก็ส่ง ผู้โดยสารตรงพารากอนด้านหน้าแล้วก็มารับด้านในต่อเลย นี่นะครับเดี๋ยวนี้เราก็กำลังจะเข้าไปรับผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้มันเป็นวงเวียนนะครับก็วนได้พอดี ถือว่าโชคดีไปได้ต่อเนื่อง คือติดแบบตะโกนนะครับ นะรายนี้น่าจะส่งแถว เจริญกรุงนะครับ ไม่แน่ใจเอเชียทีคหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารกันครับ ก็โอเคครับส่งผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับโรงแรม เซลลี่อะไรสักอย่างนะครับโรงแรมใหม่นะครับ 72/1 นะโรงแรมสวยมากเลยเจริญกรุง 72/1 นะครับ ก็430 บาท นะครับได้มาก็ตอนนี้โอ้วันนี้ได้เกินเป้านะ900นะจริงๆควรกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็อิน36ไม่น่าจะต้องเก็บเพิ่มแล้วแหละสำหรับอินนะครับ นะครับเพราะอินอีกอัน45จริงวิ่งอีกเที่ยวก็ได้แต่ขอดู โครงสร้างอินก่อนนะครับ ก็แกร็บตอนนี้มันก็จะมี incentive นะครับเนี่ยชั้นในมันเหลือแค่ ตอนนี้กี่โมง 5 โมงถึงทุ่มนี่12หมดไปแล้วนะครับตอนนี้ถึง2 ทุ่มตอนนี้2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม 4เนี่ยไม่คุ้มแล้วที่จะวิ่งเอาอินนะครับก็ เราก็จะ กลับ บ้านกันนะครับลองตั้งสุวรรณภูมิเล่นนะครับ ถ้าเผื่อได้ก็เอา นะ <laughs> ครับแต่ว่าเดี๋ยวเปิดอีก2แอปคู่ด้วยนะครับตั้งสุวรรณภูมิ ไอแอปทาดานี่ไม่น่ามีหรอกนะครับวันนี้เจอเงินสดหมดเลยนะครับ3เที่ยวนะครับก็ โดนหักเครดิตกันไปนะครับก็ไม่เป็นไรเครดิตเยอะอยู่แล้ว <laughs> เครดิตเพียบเลยผมเติมไว้ประมาณ 2,000 นะครับก็ปกติการใช้งานนี้ก็จะเติมเครดิตไว้ 2-3 พันนะครับ ก็นี่เราก็จะวิ่งเจริญกรุงกลับไปตรงไปออกสาทรนะครับ นี่นะครับก็ตั้งสุวรรณภูมิ 2 อันเลย ลองดูจะได้อะไรก่อน ไม่น่าได้หรอกนะครับ ปกติก็ไม่เคยได้ <laughs> เวลานี้นะครับ ก็ให้ดูอีกทีนะครับ ก็สรุปรายได้คร่าวๆนะครับ Grab ตอนนี้วันนี้ได้มา 918 บาทนะครับ อันนี้คือเน็ตนะครับ วิ่ง 3 เที่ยว 918 บาท ก็ได้อยู่ไหม ได้อยู่แหละ นะครับสำหรับวันศุกร์ตอนเย็นรถติดอันนี้คือ ได้พรีเมียมหมดเลยนะครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมถึงออกตัว MG EP มานะครับ เพราะว่า EP นี่ได้ทั้งพรีเมียมได้ทั้ง SUV นะครับ ก็จริงๆใครถ้าจะออกรถเอามาคุ้มเนี่ย ต้องหาที่มันวิ่งได้ทั้งพรีเมียมทั้ง SUV นะครับ แล้วก็ปัจจุบันถ้าเป็นรถไฟฟ้าด้วยก็จะคุ้มนะครับ จริงๆตัวเลือกใน list เนี่ย นอกจาก EP แล้วเนี่ย ถ้าคนไม่ชอบนะ คนอยากได้แบบใหญ่ไปเลย EP บางทีเนี่ย เจอเรียก SUV มาต้องถามก่อนนะครับ ผู้โดยสารกี่คนกระเป๋ากี่ใบนะครับ เจอเยอะไปก็ อัดไม่หมดนะฮะ นะครับ ก็ถ้ารถทางเลือกตอนนี้ก็ทุกคนลองดูแล้วกันนะครับ รถไฟฟ้าจริงๆผมเนี่ย ถ้างบถึงเนี่ยผมก็อยากไป Aion Y นะ แต่มันเพิ่งมาเนี่ย แล้วมันก็ยังไม่บอกด้วย Grab ว่ามันได้พรีเมียมกับ SUV นะครับ Aion Y ข้างหลังก็จะนั่งค่อนข้างใหญ่กว่า เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันครับว่า จะได้ ลูกค้ากลับบ้านไหมนะครับ ก็เดี๋ยวล้อเรื่อยๆนะครับ สาทรพระราม4นะครับ สุขุมวิทนะครับ กลับบ้านบางนานะครับ ก็จบวันนะครับ วันนี้ตอนนี้ สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็กลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆผมเป็นสายพาร์ทไทม์นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวสายพาร์ทไทม์ให้ดูนะครับ สายพาร์ทไทม์เนี่ยวันนี้ออกมาตั้งแต่ประมาณ 5:30 นนะครับ ก็วันนี้วิ่งได้ทั้งหมดนะครับ ยอด 918 บาทนะครับ เดี๋ยวจะดู breakdown ให้ดูนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยค่าโดยสารไม่เยอะเลยนะ ค่าโดยสารในดูนี้นะครับ 341 บาทนะครับ มันเยอะตรง demand charge ฝนตกนิดนึงนะครับ แต่ว่ารถฝนตกรถติดนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ไม่เหมือนวันก่อนนะครับ ก็อันนี้สายพาร์ทไทม์จะผลนะขับมั่งไม่ขับมั่งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ได้ไปแล้วนะครับ วิ่งไป 9 งานนะ นี่นะครับ ยอด 2,149 บาทนะครับ ได้ incentive 200 นะครับ จริงๆวันนี้มี incentive อีกนะครับ วันนี้ก็ตาม incentive เขาเนี่ยวิ่งได้3ผม36 ดาวนะ จริงๆขาดอีก 15 แต่ว่ามันไม่ได้แล้วเพราะรอบ หลัง 2 ทุ่มมาเนี่ยมันแค่4ดาวนะครับ ต้องไอ้4เพชรต้องวิ่งอีกเยอะก็เลยปล่อยไปนะครับ เพราะว่าได้เพิ่มไปเนี่ยจริงๆก็ได้เพิ่มอีกแค่อีกเท่าเลย แต่ว่าก็ไม่เอาแล้วไม่ไหวนะครับ กลับบ้านนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องทำงานนะครับ ก็อันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับสายพาร์ทไทม์นะครับ week นี้นะครับ ก็สำหรับ weekday หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยเราจะได้เยอะไหมวันเสาร์เองผมก็ทำงานนะครับ ก็วิ่งได้ไม่เต็มเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับในนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับ วิ่งไม่ได้ทุกวันนะครับ ไม่ได้วิ่งไป 2-3 วันนะครับ วิ่งประมาณ 3 วันนะครับ ได้ 9 งานเฉลี่ยวันละ 3 งานนะครับ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนครับ